หุ้นกู้เนี่ยนะครับเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะที่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยขายยากขายเย็นแล้วก็ demand เนี่ยหายไปค่อนข้างเยอะนะครับก็เป็นผลมาตั้งแต่ปี2ปีที่ผ่านมาก็มีหลากหลายตัวที่อาจจะชะลอการจ่ายเงินต้นคืนรวมถึงบางบริษัทก็ประสบกับปัญหาเฉพาะตัวของเขาทำให้ demand ขายหุ้นกู้สำหรับนักลงทุนบ้านเราเนี่ยมันชะลอ ซึ่ง paper ซึ่งข่าววันนี้นะครับ ของทางกรุงเทพธุรกิจเนี่ย ทำมาค่อนข้างน่าสนใจนะครับโพสต์หัวข้อข่าวเลยเอกชนแห่ออกหุ้นกู้สูงสุดรอบปีตลาดจับตาสบน.ประชุม Market Dialogue นะครับก็ต้องบอกว่าในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับทางไทย BMA นะครับหรือว่าสมาคมตราสารหนี้ไทยได้มีการเปิดเผยกับทางกรุงเทพธุรกิจนะครับว่าในเดือนสิงหา พบว่ามีการออกหุ้นกู้นะครับขายเนี่ยสูงถึงประมาณ 133,000 ล้านนะครับซึ่งถือว่า เป็นเดือนแรกนะครับในรอบปีนี้ที่มียอดขายกลับมาสูงนะครับสูงสุดนะครับที่ 133,000 ก็คือนับตั้งแต่ 8 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่มันไม่ถึงแสนเนาะรอบนี้นะครับสูงถึง 133,000 นะครับอย่างไรก็ตาม 8M25 นะครับยอดขายโดยรวมก็อยู่ประมาณ 570,000 เห็นไหมครับว่า 7 เดือนที่ผ่านมามันน้อยมากคือ 8 เดือนเนี่ยมันอยู่ 570,000 แต่เดือน 8 เดือนเดียวมัน 130,000 เท่ากับว่าอะไรเท่ากับว่า7 เดือนที่ผ่านมาขายไปได้อยู่ประมาณ 440,000 เอง นะครับขายไปได้อยู่ประมาณ 440,000 7 เดือนนะ 440,000 เดือน 8 เดือนเดียว 570,000 นะครับก็ต้องบอกว่า 8 เดือนเนี่ย 8M25 เทียบกับ 8M24 เนี่ยลบลงไปประมาณ 10% นะครับจากปีก่อนที่เป็น 8M24 ที่อยู่บริเวณประมาณ 640,000 นะครับแล้วก็ภาพรวมนะครับก็ใช้คำว่าปัจจัยหนุนนะครับสำหรับเรื่องนี้ผมมองว่า1คือ sentiment หลายๆอย่างมันเริ่มดูดีขึ้นนะคลาย overhang ทั้งแผ่นดินไหวคลาย overhang ทั้ง tariff นะครับแล้วก็มีรัฐบาลแล้วก็มีรัฐบาลไม่เกี่ยวนะแล้วก็มีความชัดเจนของเรื่องของตัวดอกเบี้ยนะครับเพราะว่าเนื่องจากดอกเบี้ยของในไทยในปีนี้นะปรับตัวลงมาค่อนข้างมากแล้วนะครับขณะที่บริษัทใหญ่ ได้ credit rating ค่อนข้างดีทำให้มีการได้เปรียบต้นทุนดอกเบี้ยนะครับเลยใช้จังหวะนี้เป็นข่าวดีในการกลับมาขายหุ้นกู้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่ายอดค่อนข้างดีนะและในขณะเดียวกันณตอนนี้นะในเดือนกันยาก็เห็นแล้วว่าแต่มันยังไม่ครบเดือนนะมันผ่านไปแค่2สัปดาห์นะครับก็มียอดแจ้งเสนอขายต่อเนื่องนะครับประมาณสัก 80,000 ล้านนะครับก็ต้องถือว่า <coughs> ภาพรวมยังค่อนข้างที่จะสูงอยู่นะครับโดยตัวเลขนะครับในเดือนสิงหาที่ขายไปประมาณ 130,000 เนี่ยก็นำโดยบริษัทใหญ่ๆเยอะๆเลยนะครับ ไทยเบฟนะครับ 38,000 นะครับ G Capital 18,000 True Corporation 18,000 เมืองไทย Capital 10,000 CPF 9,800 Toyota Leasing 8,000 Betago 5,000 สุภาลัย 2,000 ส่วนในเดือนกันยายนนะครับออกมาที่ประกาศแล้วนะครับปตท 20,000 CPN REIT 6,000 TU 9,000 บมจ.บัตรกรุงไทย 5,000 แล้วก็ Fraser Property 3,000 นะครับก็ ต้องบอกว่าภาพรวม sentiment มันก็เหมือนกับดูดีขึ้นเนาะเพราะจริงๆแล้วถ้า sentiment มันไม่ดูดีอ่ะอย่างตอนไตรมาสก่อนเนี่ยโอ้โหคือคุณอาจจะไม่ได้ลิงก์กันตรงๆนะแต่ว่า sentiment ตลาดสภาพคล่องเนี่ยคือตลาดบอนด์ตลาดหุ้นความเชื่อมั่นของ volume ผ่านตลาดหุ้นเนี่ยมันก็วัดได้เนี่ยอย่างในช่วงไตรมาส3เนี่ยบางวันนี่ลงไป volume เหลือ 20,000 กว่าล้านน่ะนะครับแล้วไม่ใช่แค่วันเดียวนะเป็นสัปดาห์เลยนะแต่ตอนนี้ก็โอเคหน่อยขึ้นมายืน 35,000 45,000 นะครับแล้วก็เปรียบเทียบกับสภาพคล่องของหุ้นกู้ก็เหมือนเริ่มดูดีกลับมาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มองเป็นบวกไม่ได้มองเป็น bull แต่อย่างน้อยมันอาจจะเหมือนกับพูดประมาณว่าเฮ้ยแบบมันมี sentiment มันมีความกล้าที่จะออกขายแล้วมันมี demand และนอกเหนือจากหุ้นกู้คุณสังเกตได้เลยว่า IPO ก็เริ่มกลับมาแล้วนะครับ IPO ก็เริ่มกลับมาแล้วนะครับตอนนี้หลายๆตัวก็ อย่างของ กสิกรเองอย่างที่เราเชิญผู้บริหารมาเองแล้วก็หลากหลายที่เนี่ยเริ่มเห็น sentiment เริ่มกลับมาไอ้พวกนี้ถ้าตลาดมัน risk off ถ้าตลาดมันไม่ตอบรับนะคุณสังเกตได้เลยนะ1 volume ของ Set Index เนี่ยวันหนึ่งมันจะลงไปเหลือแบบ 25,000 แบบเนี้ยหุ้นกู้อย่างเงี้ยมันจะแบบขายน้อยนะครับแล้วก็หุ้น IPO เก็บพับใส่ตลาดเก็บพับกลับบ้านเลยอ่ะแต่ตอนนี้เห็นไหมครับว่าเฮ้ย IPO เริ่มกลับมา volume ตลาดเริ่มกลับมาหุ้นกู้เริ่มกลับมาดีในรอบปีนะครับก็อาจจะเป็นพูดเป็นภาพรวมของ สภาพคล่องที่อาจจะเริ่มกลับมานิดๆแล้วกันนะผมไม่ได้บูมากนะแต่ผมแค่อัปเดตให้ฟังว่าเรื่องนี้มันก็สามารถ imply ในหลายๆเรื่องได้สำหรับ3เรื่องนี้ นะครับ